ล่าสุดนะคะกำลังเป็นประเด็นที่พูดถึงในสื่อโซเชียลของชาวอเมริกันค่ะ เพราะว่ามีการโปรโมท Water Bomb ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ ที่จะจัดขึ้นในลอสแอนเจลิส แต่ว่าล่าสุดค่ะ ได้ประกาศเลื่อนจัดออกไปอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว โดยทางบัญชี Instagram อย่างเป็นทางการได้ออกมาแถลงการค่ะ ว่างาน Water Bomb Los Angeles ถูกเลื่อนจัดออกไปเนื่องจากมีปัญหาในการดำเนินการ เขาบอกว่าผู้ที่ซื้อตั๋วนั้นจะได้รับเงินคืน โดยมีการออกมาประกาศนะคะ จากทีม Waterbomb แอล เอ สองพันยี่สิบสี่ บอกว่าทาง เอ เอ็กซ์ เอส จะทำการคืนเงินให้โดยอัตโนมัติ เผื่อเวลาสูงสุด สามสิบ วันในการคืนเงินให้กับลูกค้า โดยจะต้องขึ้นอยู่กับธนาคารต่างๆ และอาจจะเกิดความล่าช้า เราขอบคุณเป็นอย่างยิ่งสำหรับการสนับสนุนและความกระตือรือร้นที่มีต่องาน Waterbomb แอล เอ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งอย่างไรก็ตาม เนื่องด้วยความท้าทายในการดำเนินการต่างๆ เราเสียใจที่จะแจ้งให้คุณทราบว่างานได้ถูกเลื่อนออกไป ความปลอดภัยของคุณ และการส่งมอบประสบการณ์ที่ดีที่สุด เท่าที่เป็นไปได้ ยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด และเราต้องขออภัยอย่างจริงใจสำหรับความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น เราจะกลับมาอีกครั้ง พร้อมกับความแข็งแกร่งที่เพิ่มมากขึ้น และเตรียมพร้อมเพิ่มมากขึ้น เพื่อมอบประสบการณ์ Waterbomb ที่คุณรอคอย ซึ่งหลังจากประกาศนี้ออกมานะคะ ก็ได้รับเสียงตอบรับเชิงลบจากความคิดเห็นของแฟนๆมากมาย รวมถึงผู้ที่ได้จองโรงแรมแล้วก็เที่ยวบินไปแล้ว และนอกจากนี้ค่ะ ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการบริหารจัดการโซเชียลที่ไม่เป็นมืออาชีพ โดยมีความคิดเห็นของผู้วิจารณ์บางคนนั้นถูกลบออกไปค่ะ และบางคนก็บล็อกบัญชีออกไปเลยนะคะโดยล่าสุดนะคะก็ได้มีการอัปเดตว่าถึงแม้ว่างานจะถูกเลื่อนออกไปอย่างไม่มีกำหนด แต่ว่าในขณะนี้ก็ยังไม่มีข่าวคราวอะไรเพิ่มเติม ว่างานนั้นจะจัดขึ้นอีกเมื่อไหร่ หรือว่าจะมีการจัดขึ้นอีกหรือไม่ในอนาคต โดยมีหลายๆคนนะคะเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าโอเค ฉันเข้าใจ ฉันเข้าใจทุกๆอย่างเกี่ยวกับงานนี้มาโดยตลอดจนถึงบัดนี้ แต่ว่าสิ่งที่รับไม่ได้เลยจริงๆเนี่ยก็คือการที่บอกว่าเลื่อนงานออกไปมาบอกนาทีสุดท้ายเนี่ยนะ หลังจากเปลี่ยนแปลงทุกๆอย่างแล้ว จนดูเหมือนว่างานเนี้ยน่าจะจัดแน่นอน ฉันรู้สึกว่าช่างไม่เป็นมืออาชีพเอาซะเลย ซึ่งตอนนี้รู้ไหมว่ามีหลายๆคนจองเรียบร้อยแล้วทั้งตั๋วเครื่องบิน ทั้งจองโรงแรม ทั้งลางาน ทั้งซื้อเสื้อผ้าสำหรับงาน แต่ว่าพวกเนี้ยกลับเป็นงานที่ไม่ได้จัดขึ้น ฉันไม่เคยผิดหวังอะไรแบบนี้มาก่อนเลยนะ รู้ไหมว่าคุณน่ะจะไม่สามารถกลับมาจัดงาน Waterbomb ที่ลอสแอนเจลิสได้อีกแล้วแหละ บางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าโอ้โห ฉันอุตส่าห์ไปรอซื้อตั๋วตั้งสองรอบ และสุดท้ายถัดมาแค่สัปดาห์เดียว ก็มาบอกว่ายกเลิกเนี่ยนะ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าฉันดีใจมากๆเลยที่ไม่ได้ซื้อตั๋ว เพราะอะไรรู้ไหมดูเหมือนว่า โอ๊ย หลายอย่างอะดูยุ่งวุ่นวายตั้งแต่แรกละ หลังจากที่มีเรื่อง ฉันก็เลยรู้สึกว่าฉันไม่สนใจดีกว่า ไม่อยากจะไปไม่อยากจะดูอะไรละ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าฉันกับเพื่อนของฉัน พวกเราอะจ่ายค่าโรงแรมแล้วก็ตั๋วเครื่องบินไปแล้วด้วย แล้วสุดท้ายคุณมาทำแบบนี้เนี่ยนะ คอยดูเถอะ คุณจะต้องได้รับผลอย่างสาสมเลยแหละ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่า อ๋อ ฉันรู้แล้ว เหตุผลที่ยกเลิกเพราะอะไรรู้ไหม ขายตั๋วได้ไม่เต็มไง สงสัยจะมีคนดูไม่ถึงครึ่ง สุดท้ายก็เลยต้องมาประกาศว่ายกเลิก โอ๊ย เป็นยังไงล่ะ ตอนเนี้ยใครยังอยากจะไปดูเกาหลีอีกแล้วก็ ฉันคนหนึ่งนี่แหละ ไม่เอาอีกแล้ว อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าอ้าวทำไมความซวยถึงมาตกอยู่กับคนซื้อบัตรล่ะ งานเนี้ย จริงๆ ฉันเห็นแรกๆเขาก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งเหยิงวุ่นวายมาตั้งแต่แรกนี่ และอยู่ดีๆจะมายกเลิกเพราะอะไร ฉันแน่ใจเลยนะ นั่นน่ะเป็นเพราะยอดขายตั๋วไม่ดีใช่ไหมล่ะ สงสัยจะไม่ได้มีการจัดเตรียมอะไรไว้ก่อนเลย แม้แต่กระทั่งตั๋วเนี่ยที่มาขายอะฉันขอบอกนะ ราคาเนี่ยค่อนข้างแพง ตอนแรกเนี่ยเพื่อนของฉันก็มาชวนฉันไปดูนะ แต่ฉันคิดว่าน่าจะมีอะไรสักอย่าง ฉันก็เลยไม่สนใจ ว่าแล้วในที่สุดก็ต้องเกิดปัญหาจนได้ และบางคนนะคะบอกว่า โอ๊ย ในที่สุดเป็นยังไงล่ะ Waterbomb แอล เอ มาลบคอมเมนต์ใน ไอ จี ของฉันออก หลังจากที่ฉันเนี่ยเข้าไปโพสต์บอกว่าพวกเขาอะโลภมาก และในที่สุดพวกเขาก็บล็อกฉัน เป็นยังไงล่ะ เนี่ยเหรอมืออาชีพ โอ้โห ทำได้ดีมากๆเลยนะ โดยมีหลายๆคนเลยนะมาตอบกลับ ไอ จี ค่ะ คนแรกใช้ชื่อไบลี่ เธอบอกว่าฉันก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน แล้วในที่สุดพวกเขาก็บล็อกของฉันออก เพราะว่าฉันเข้าไปด่าเหมือนกันไง และเพื่อนของฉันบางคนน่ะก็โดนลบคอมเมนต์ออกด้วยนะ ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเขาเนี่ยทำไมถึงขี้ขลาดขนาดนี้ เอาเงินไปและในสุดท้ายก็ไม่จัดการอะไรเลย อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่าทาเลีย บอกว่าฉันก็โดนบล็อกเหมือนกัน จริงๆเนี่ยเขาควรจะจัดการให้ดีกว่านี้นะ คิดถึงจิตใจของคนที่เป็นแฟนเพลงซะบ้าง ไม่ควรจะแบบทำให้เป็นแบบนี้ ถ้าเกิดวางแผนมาไม่ดี ก็ไม่ควรจะจัดแล้วก็ไม่ควรขายตั๋วตั้งแต่แรกแล้วป่ะอีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ ใช้ชื่อว่า Slim เธอบอกว่าฉันยังไม่ได้กล่าวถึงอะไรเลยนะ แค่ฉัน mention ถึง Waterbomb แอล เอ เท่านั้นแหละ เขาก็ปิดคอมเมนต์ของฉันไปเลย ตอนนั้นฉันแค่โพสต์รูปตั๋วของฉันเข้าไปเท่านั้นเอง และสุดท้าย บูม ฉันก็โดนบล็อกเฉยเลยอะ แล้วก็มีหลายๆคนเลยนะคะ มาบอกว่าฉันเข้าไปพูดถึงก็โดนบล็อกเหมือนกัน แค่โพสต์รูปตั๋ว แล้วก็พูดถึงงานจัด Waterbomb แอล เอ ในครั้งนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าพวกเขาทำได้แค่ลบคอมเมนต์ แล้วก็บล็อกพวกเราเนี่ยนะ ไม่แน่ใจเลยว่าสิ่งที่เขาทำแบบเนี้ยมันจะคุ้มค่าหรือเปล่า เงินที่จ่ายไป ก็แพงแล้วนะ แต่ว่าการที่ออกมาทำกับแฟนคลับแบบนี้ฉันรู้สึกว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องได้รับผลอะไรบางอย่างแล้วแหละ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ใช้ชื่อว่าโรซาเธอบอกว่าฉันรู้สึกว่าการกระทำแบบนี้เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ถึงแม้ว่าราคาขายจะค่อนข้างแพง แต่ฉันรู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ได้มีการแก้ไขอะไรเลย แล้วก็ไม่มีการจัดการที่ดีด้วย น่าจะแสดงความรับผิดชอบ ควรจะเป็นผู้ใหญ่มากกว่านี้ บทเรียนในครั้งนี้ เขาควรจะรู้นะว่าชุมชนบนโซเชียลมีเดียมีพลังมากมายขนาดไหน เพราะฉะนั้นสำหรับการจัดงานในครั้งต่อไป ฉันคิดว่าเป็นไปไม่ได้อย่างแน่นอนที่จะมีการจัดขึ้นในอนาคต เพราะอะไรรู้ไหมทุกๆอย่างเนี่ยมันถูกทำลายไปหมดแล้ว เพราะว่าเขามีการจัดการที่ผิดบางคอมเมนต์ค่ะ ก็บอกว่าฉันตาค้างไปเลย เมื่อรู้ว่างานเนี้ยในที่สุดก็ถูก cancel ไม่อยากจะเชื่อเลยเนาะว่าเรื่องราวแบบนี้จะเกิดขึ้นกับงานใหญ่ๆ ที่จัดโดยประเทศเกาหลีใต้ อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะก็บอกว่าฉันยอมรับความจริงไม่ได้ที่ทำไมถึงถูกยกเลิก ฉันโกรธมากๆเลยนะเรื่องเนี้ย ฉันจองทั้งเที่ยวบินแล้วก็โรงแรมเอาไว้แล้วทำไมถึงไม่มีการสื่อสารอะไรเลย ควรจะบอกตั้งแต่แรก แล้วก็รู้ไหม ไม่ว่าจะเป็นเที่ยวบินหรือว่าโรงแรม ฉันติดต่อเขาไปว่าจะขอคืนเงิน ไม่มีใครตอบกลับฉันเลย นี่หรอ เกาหลีเขาทำแบบนี้ เขาอยากจะได้อะไรจากพวกเรากันแน่ อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ ใช้ชื่อว่าเมแกน บอกว่าโอ้โห ฉันรู้สึกว่าผิดหวังมากๆ เมื่อเช้านี้ฉันเพิ่งซื้อตั๋วได้ และอีกหนึ่งชั่วโมงต่อมา ฉันก็ได้รับ เอส เอ็ม เอส Alert ว่างานเนี้ยในที่สุดก็ถูก cancel อีกคอมเมนต์หนึ่งค่ะ บอกว่าว้ายทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลย เกิดอะไรขึ้น ทำไมเขาถึงเลื่อนล่ะ ไม่อยากจะเชื่อเลย งานแบบนี้ไม่ควรจะเลื่อนนะ และฉันอยากจะรู้จริงๆ ว่าจะได้เงินคืนทั้งหมดหรือเปล่า โดยมีคนมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องประเด็นคืนเงินนะคะ บอกว่าไม่สามารถมีใครให้คำตอบได้เลย แค่บอกมาเฉยๆว่าจะคืนเงิน แต่ว่าคืนยังไงเมื่อไหร่ ไม่มีการขอรายละเอียดในการคืนเงิน แล้วจะคืนเงินผ่านทางไหน เงินที่คืนมาเนี่ยจะได้เต็มจำนวนหรือเปล่า โอ้โห ฉันรู้สึกแย่มากๆเลย ตอนแรกฉันอุตส่าห์ตื่นเต้นว่าจะได้ไปดูคอนเสิร์ต แต่แล้วสุดท้าย โอ้ พระเจ้าช่วย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลย คงจะมีแต่รองเท้าที่ฉันซื้อไปงานเท่านั้นแหละ ที่ฉันจะสามารถใส่ได้ แต่ว่าเสื้อผ้าที่ฉันเตรียมไว้เนี่ย โอ้โห ขอบอกนะ ว่าทุกอย่างคงจะต้องกองอยู่ตรงนั้นนั่นแหละบางคอมเมนต์ค่ะเขาบอกว่าถ้าฉันรู้ว่าเขาจะยกเลิกนะ ฉันเอาเงินซื้อตั๋วเนี่ยไปนั่งร้องไห้อยู่ในคลับน่าจะดีสักกว่าอีก บางคนค่ะก็บอกว่าฉันรู้นะว่าพวกเขายกเลิกแล้วก็มาประกาศออกมาแถลงการว่าในปีหน้าน่าจะทำได้ดีกว่าปีนี้ แต่ฉันรู้เลยว่าที่เขาแถลงการออกมาเนี่ยเพียงเพื่อจะถ่วงเวลาไม่ให้มีคนไปรุมประณามการจัดงาน Waterbomb แอล เอ ในครั้งนี้ไง แล้วก็มีคอมเมนต์จากคนชื่อเฮลี่นะคะ บอกว่าฉันรู้แล้วงานเนี้ยมีคนซื้อตั๋วน้อย รายได้ไม่พอจัด เพราะฉะนั้นเกาหลีก็เลยจัดการว่าจะโกยทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าโรงแรมค่าตั๋วเครื่องบินอะไรทุกอย่างที่โกยได้จากอเมริกันชนไง พวกเขาอะหารายได้แบบนี้เข้าประเทศด้วยเหรอ นี่คือวิธีการแบบไหนกันแน่ และเพื่อนๆล่ะคะ มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างเกี่ยวกับงาน Waterbomb in Los Angeles สองพันยี่สิบสี่ ที่ถูกยกเลิกไปในครั้งนี้ อย่าลืมมาร่วมการแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ